ส่วนแรกหน้าบ้านตรงนี้นะฮะก็คือในส่วนของกันสาดโรงรถสไตล์โมเดิร์นนั่นเองนะฮะลูกค้าเลือกที่จะทำครัวปิดไปเลยในสไตล์ loft สวัสดีครับผม สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ผมบุ๊ค Triple K by PS Decor วันนี้ อี พี นี้อยู่กันที่โครงการพลีโนราชพฤกษ์รัตนทิเบศนะครับทาวน์โฮมสองชั้น สไตล์โมเดิร์นในเครือของ เอ พี นะฮะหลายหลังละที่เรามีโอกาสได้ทำของพลีโนนี่ก็อีกหนึ่งหลังนะฮะอยู่ที่แถวโซนราชพฤกษ์รัตนทิเบศเป็นงานทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเลยนะฮะหน้าบ้านก็คือที่ผมยืนก็คืองานกันสาดโรงรถนะฮะส่วนหลังบ้านก็เป็นครัวแต่ไฮไลท์ของครัววันนี้เราจะเป็นครัวแบบสไตล์ loft นะฮะโชว์เปลือยทุกอย่างเลยนะฮะเริ่มต้นกันในส่วนแรกหน้าบ้านตรงนี้นะฮะก็คือในส่วนของกันสาดโรงรถสไตล์โมเดิร์นนั่นเองนะฮะเป็นกันสาดแบบโครงเหล็กพร้อมแผ่นเมทัลชีตแบบ พี ยู โฟมนั่นเองนะฮะอธิบายเป็นส่วนๆแล้วกันนะฮะเดินเข้ามาก็ได้นะโอเคก็ในส่วนของโครงหลังคาไฮไลท์คือความแข็งแรงนะครับเรามีการลงเสาเข็มสองจุดคู่หน้าเลยถ้ายึดกับตัวบ้านและยื่นเกินกว่าสองเมตรขึ้นไปส่วนใหญ่ผมจะแนะนำลูกค้าเลยว่าเพื่อความปลอดภัยระยะยาวควรลงเสาเข็มถ้าไม่เกินสองเมตรยังใช้แขนค้ำยึดตัวบ้านได้แต่ระยะตรงนี้อยู่ที่ประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องลงเสาเข็มช่วยต่อหนึ่งหลุมเนี่ยเราใช้เข็มหกเหลี่ยมยาวหกเมตรเลยนะสามต้นอัดเข้าไปในหนึ่งหลุมเลยเพราะฉะนั้นสบายๆเหลือเฟืออยู่แน่นอนและเราทำเสาแต่งใช้เหล็กสี่คูณสี่สลับกับเหล็กหนึ่งคูณหนึ่งเป็นเสาแผงระแนงแต่งประโยชน์สองอย่างเหมือนที่เคยบอกไปในคลิปก่อนแหละสวยงามนะฮะเวลาเราทำเสาแผงเสาระแนงหนึ่งบ้านเราก็จะดูเด่นนะดูเสริมกันดูเด่นดูโมเดิร์นขึ้นอีกประโยชน์หนึ่งที่หลายๆคนไม่รู้ก็คือเพื่อความแข็งแรงด้วยเพราะว่าหลังคาเวลาเราลาดเอียงเทมาด้านหน้าเนี่ยน้ำหนักเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมันถูกถ่ายลงที่ด้านหน้าจริงๆตัวรับน้ำหนักหลักๆก็คือตัวใหญ่มันก็ยิ่งรับน้ำหนักได้ดีขึ้นแต่เราจะไปใส่เหล็กใหญ่ๆเพื่อรับน้ำหนักเลยมันก็ดูเทอะทะเราก็แปลงให้มันสวยไม่ว่าจะโครงการไหนถ้าขับรถเข้าไปก็จะเห็นการตกแต่งกันสาดทุกวันนี้คู่หน้าก็จะใส่แผงระแนงแบบนี้แหละสวยๆเข้าไปตกแต่งด้านบนให้เก๋ๆนิดนึงให้ดูคลาสสิกดูกึ่งๆวินเทจนิดนึงนะฮะมีตัวกรอบเหล็กเพิ่มเข้าไปให้ดูเก๋ไก๋ขึ้นนะฮะส่วนตัวคู่ในเราเล่นเหล็กสี่คูณสี่ค้ำเช่นกันนะฮะเพื่อให้แข็งแรงขึ้นเราจะไม่ยึดกับตัวบ้านวันดีคืนดีห้าปีสิบปีพื้นตรงนี้มีการทรุดตัวลงมันก็แยกจากตัวบ้านไม่มีปัญหาไม่ดึงไม่รั้งกันไม่ทำให้โครงคานบ้านแคลกเป็นในเรื่องของระยะยาวความปลอดภัยด้วยนะฮะส่วนรางน้ำฝนนะเราก็ยังมีรางน้ำฝนรางน้ำฝนเราก็ใส่ด้านหน้านะฮะแล้วก็ทำท่อปล่อยลงนะฮะอย่างที่น้องอินเสิร์ตให้เห็นตรงนี้นะครับก็จะมีท่อรางน้ำฝนด้วยรางน้ำฝนเป็นสแตนเลสนะไม่ต้องกลัวเรื่องขึ้นสนิมแต่เราทาสีให้เป็นสีดำให้เหมือนโครงเหล็กกลมกลืนกันไปเลยนะครับหลังคาที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยเป็นเมทัลชีตแบบ พี ยู โฟมหลักๆเราจะเห็นแต่ท้องแบบเรียบๆนะฮะ พี ยู สีขาวสีดำแต่ตัวลอนแผ่นเมทัลชีตที่เป็นหลังคาเหล็กเนี่ย ถ้าตัวเจ้าของบ้านเองนะอยู่บนห้องนอนมองลงมาก็จะเห็นตัวสีแผ่นซึ่งหลังนี้ก็เป็นสีดำอ่าด้วยข้อจำกัดโครงการที่อาจจะต้องให้สีเหมือนตัวโครงเหล็กด้วยทางโครงการอาจจะมีกฎในการคุมโทนไม่ให้ดูหลากสีเกินไปแล้วแต่ที่ต้องบอกว่าแล้วแต่นิติโครงการแต่ละที่แต่สีดำก็เก๋ฮะดำขาวเทาเนี่ยเป็นสีกลุ่มสไตล์โมเดิร์นอยู่แล้วยังมีอีกไฮไลท์หนึ่งหลังบ้านครัวจิ๋วแต่แจ๋วสไตล์ loft พร้อมเคาน์เตอร์ครัวเดี๋ยวเราไปดูกันครับหลังบ้านไป โอเคครับตอนนี้เราแวบมาอยู่หลังบ้านกันแล้วนะฮะก็เดิมทีตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งๆแหละนะฮะโครงการเขาก็จะจัดสรรได้เป็นโซนซักล้างลูกค้าเลือกที่จะทำครัวปิดไปเลยแต่ว่าก็ปิดแบบในสไตล์ loft นะฮะก็เลือกที่จะขัดผนังเป็นแบบปูนเปลือยของเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ loft เลยนะฮะซีเมนต์ขัดมันสำเร็จรูปซึ่งในท้องตลาดก็มีหลายยี่ห้อของ loft ของไอ loft ของโอหลายยี่ห้อมากนะฮะของเราเลือกที่จะใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ไปเลยเพื่อให้มัน loft สมจริงไปเลยเขาก็จะมีสีหลายเบอร์นะความเข้มของตัวผนังเนี่ยมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบเข้มแค่ไหนเคาน์เตอร์ครัวเราทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนให้หมดเลยเป็นทรง L ติดตั้งซิงค์น้ำติดตั้งเตาแก๊สติดตั้ง hood ให้หมดเลยข้างบนก็มีหมวกจีนสแตนเลสระบายควันอันนี้ช่างเพิ่งติดเสร็จยังไม่ได้ปิดปล่องดีนะฮะก็เดินไฟด้วยความเป็นสไตล์ loft ลูกค้าเลยเลือกที่จะเดินไฟเปลือยไว้เพราะว่าลูกค้าใช้ผนังเดิมโครงการมันเลยกรีดผนังไม่ได้ก็ลูกค้าไม่ซีเรียสเพราะว่าแนว loft มันก็เป็นแนวสไตล์โชว์เปลือยทุกอย่างคือ real คือเปลือยหมดอยู่แล้วนะฮะพื้นกระเบื้องก็เป็นแกรนิโต้แบบหกสิบ หกสิบ นะฮะเป็นแบบโมเดิร์นมาผสมผสานได้โมเดิร์น loft เพื่อให้ไม่ดู loft จนหนักเกินไปบ่อพักท่อระบายทุกอย่างเราก็เปลี่ยนเป็นฝาสแตนเลสแบบแปดนิ้วให้นะฮะซึ่งกินเกินไม่มีออกแน่นอนเพราะตรงนี้สนิทมากนะฮะก็เป็นมาตรฐานในการต่อเติมทุกโครงการนะครับตัวหน้าบานลูกค้าซื้อมาเราก็ใส่ให้นี่ข้างในเราก็ปูกระเบื้องให้ด้วยนะข้างในเราก็ปูกระเบื้องให้หมดอันนี้เอาไว้ใส่ถังแก๊สนะฮะอันนี้ก็เป็นตู้ใต้ซิงค์น้ำนะฮะนี่ก็เดินซิงค์ไว้ให้หมดแล้วพอกลับหลังมาอีกฝั่งหนึ่งในครัวเดิมนะฮะยังคงไว้ซึ่งแทงน้ำปั๊มน้ำของโครงการของลูกค้าอยู่นะฮะที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยการปูกระเบื้องผมจะ slope นิดนึงนะฮะเพื่อให้เป็นเหมือนน้ำไหลลงไปในท่อระบายโซนแทงน้ำตรงนี้จะ slope นิดนึงนะฮะหลังคาด้านบนเราก็ยังคอนเซปต์เหมือนโรงรถก็คือใช้เป็น metal sheet พี ยู ลูกค้าเลือกที่จะไม่ตีฝ้าแบบโมเดิร์นเพราะอย่างที่บอกลูกค้าเน้นแนว loft มีรางน้ำฝนสแตนเลสวิ่งตลอดแนวด้านหลังแล้วก็ถ่ายน้ำลงมีท่อน้ำทิ้งลงด้านหลังตรงนี้นะครับโอเคก็จบสวยงามในส่วนของครัวบ้านหลังนี้นะฮะลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะให้เราเข้าไปดูงานไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมหลังคากันสาดเฟอร์นิเจอร์ บิ้วอินนะฮะแล้ว Triple K by PS Decor เรามีทีมงานเข้าไปช่วยแนะนำไปวัดพื้นที่นะครับคำนวณประเมินราคาราคาสมเหตุสมผลแน่ๆนะครับ YouTube กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆไอเดียดีๆนะฮะเราก็จะหางานสวยๆมารีวิวให้เป็นไอเดียลูกค้านะฮะส่วนข้อมูลสินค้าการบริการราคาต่างๆก็สอบถามเข้ามาได้ Line แอดในเพจ Facebook นะฮะหรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ